ครับต่อไปจะเป็นการสาธิต การชำระเงินนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับโดยการชำระเงินนะครับก็จะสามารถเข้าได้2ช่องทางนะครับหลังจากที่เราเลือกซื้อประกันแล้วกดปุ่มซื้อเลยนะครับก็จะเปลี่ยนไปที่หน้าชำระเงินให้อัตโนมัตินะครับหรือจะอยู่ที่ หน้ารอทำรายการนะครับก็คือเป็นรายการที่เราบันทึกไว้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ชำระเงินนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้ารอทำรายการนะครับแล้วก็เลือกรายการที่ต้องการได้เลยนะครับก็จะเข้ามาที่หน้า ชำระเงิน นะครับโดยเรามีรูปแบบการชำระเงินอยู่3รูปแบบนะครับคือการโอนเงินการตัดบัตรหรือว่าการผ่อนชำระนะครับก็ตรงนี้เราก็สามารถเลือก ได้ตามความต้องการนะครับ นี้เราเลือกวันคุ้มครอง นะครับเลือกวันคุ้มครอง นะครับก็ในหน้าสรุปรายละเอียดการชำระเงินนะครับก็จะแสดงรายละเอียดพวกราคาเบี้ยนะครับราคาพรบรวมไปถึงส่วนลดต่างๆนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องจ่าย นะครับหลังจากที่หักส่วนลดแล้วนะครับหลังจากที่เราตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนนะครับก็กดทำรายการต่อนะครับทีนี้ก็จะมีให้เลือก2ช่องทางนะครับก็คือแนบสลิปกับสแกนจ่ายนะครับหากเราต้องการแนบสลิปก็เลือกธนาคารที่เราโอนมานะครับ แล้วก็ทำการแนบสลิปนะครับ หลังจากแนบสลิปแล้วกดยืนยันนะครับการทำรายการนะครับก็จะเด้งมาที่หน้าแจ้งงานนะครับโดยในหน้าแจ้งงานนี้ครับเราต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โดยกรอกรายละเอียดตามฟอร์มนะครับที่ขึ้นให้นะครับ วันเกิดนะครับ แล้วก็ที่อยู่หน้ากรมนะครับ แล้วก็ข้อมูลรถยนต์นะครับทะเบียนรถ จังหวัดป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็เลขเครื่องยนต์นะครับ เลขตัวถัง ครับหลังจากนั้นกดถัดไปนะครับก็จะเด้งมาที่หน้า แนบเอกสารต่างๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรประชาชนหรือว่าสำเนารถนะครับ ก็ให้เราแนบนะครับ นี้จะสามารถเลือกภาพจากแกลเลอรี่หรือว่าจะเป็นการถ่ายณเวลานั้นก็ได้นะครับ ครับหลังจากที่เรา แนบตัวไฟล์เอกสารเสร็จแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับซึ่งถ้าในกรณีที่เป็นบริษัทที่มีการนะครับให้แนบรูปภาพรถยนต์เพิ่มเติมนะครับก็สามารถติ๊กแล้วก็แนบรูปรถยนต์ได้นะครับโดยเราจะมีตัวอย่างนะครับการถ่ายรูป ของแต่ละบริษัทขึ้นมาแสดงให้เห็นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความถึงประกันนะครับ ได้นะครับ หลังจากตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนนะครับก็ให้เรากดแจ้งงาน นะครับ หลังจากที่แจ้งงานสำเร็จก็จะมี ตัว pop up เด้งขึ้นมานะครับ โดย ภายใน 5 วินาทีก็จะเด้งไปที่หน้าติดตามสถานะครับ อันนี้ก็คือการแจ้งงานสำเร็จนะครับ แล้วก็รอทางแอดมินนะครับ ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ทำการแจ้งงานไปที่บริษัทประกันอีกทีหนึ่งครับ